ร้องไห้แต่ว่าก็ยังมีการ support จากแฟนๆ มากมาย อยากถามความรู้สึกของเราครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็รู้สึกปลดปล่อยครับ ตั้งแต่ไม่ใช่แค่วันนี้ครับ น่าจะตั้งแต่วันที่ผมทำน้ำหนักไม่ได้ แล้วก็ผมก็เจอกระแสดราม่าเยอะมาก ผมแบบ แทบจับโทรศัพท์ไม่ได้เลยครับ ผมเจอแบบท้อมากคือ ผมไม่รู้ดิผมจะชกต่อดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนเมื่อวานผมเจอหนักมาก ไม่ใช่แค่ตัวผมที่โดน ตัวผมคิดว่าผมโดนคนเดียวผมไม่ว่า แต่คนรอบข้างคนที่ผมรัก คนที่รักผมเนี่ยโดนไปด้วย ผมก็เลยแบบแคร์ตรงนั้นมาก แล้วก็แบบเป็นคนที่เสียใจมากที่แบบที่ต้องมาเจอแบบนี้ครับ
Yes.
ก็ต้องยอมรับความผิดพลาดในครั้งนี้ครับ ผมก็ คิดไม่ถึง แต่ <laughs> ผมไม่ได้ชกมาก็ เกือบปีครับ แล้วก็ขยับมือไม่ได้อยู่ประมาณ 3 เดือนที่ผมต้อง กินยารักษาอาการบาดเจ็บอยู่ตลอด แล้วก็พยายามฟิตซ้อม ตอนแรกผมคิดว่า ความคิดผมนึกว่าจะชั่งวันที่ 7 ตอนบ่าย แล้วก็เลยได้แบบกะมาแล้วก็คือแบบน่าจะพอดี เพราะว่าเมื่อวานก็แค่เกินแค่โลครึ่ง ก็คือกะแบบเราก็จะทำวันที่ 7 แต่พอพลิกแพลงพอมาถึงที่พัก มันเปลี่ยนหมด เพราะว่าวันที่ 4 เราก็ต้องไปแถลงข่าวทำสื่อทุกอย่าง แล้วก็ไม่มีเวลาที่ทำหนัก มันก็เลยผิดพลาดตรงนั้นไป แต่ก็ต้องยอมรับตัวเองครับ ความผิดพลาดผมครับก็ ยินดี ทุกคอมเมนต์ครับ อยากจะบอกว่า ผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมอะ ไม่ได้เตะทุกวันนะครับ แต่เวลาผมไปเตะอะ ทุกคนชอบถ่ายคอนเทนต์ จะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ แล้วเวลาโซเชียลเผยแพร่ครับ จะเห็นผมแต่ในคาบฟุตบอลในคาบฟุตบอล แล้วอีกอย่าง <laughs> เพราะว่ามันไม่มีใครมาอยู่กับผมไงครับ เขาเลยไม่รู้เขาจะไปเห็นในสื่อว่าผมจะเตะบอลมาก แต่ผมมาก่อนที่จะไปเตะบอล ผมจะซ้อมมวยก่อน ไม่ใช่ ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะ ไม่มีใครเตะบอลทั้งวันแล้วครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องซ้อมมวยก่อน ซ้อมเสร็จผมถึงจะไปเตะบอล แล้วยิ่งทุกคนเห็นทางสื่อว่าผมรับรายการนู้นรายการนี้ แต่ละรายการนะครับ ผมรับมากว่าเขาจะ on air ทุกคนเพิ่งมาเห็นว่าใครชก ผมรับมาเป็นเดือน 2 เดือนครับ ผมหยุดซ้อมมาไฟต์นี้ก็คือผมเตรียมตัวซ้อมไม่รับรายการไม่รับอะไรก็เดือนกว่าครับ แต่ที่ทุกคนเห็นเร็วๆนี้เพราะว่าเขาเพิ่ง on air ครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนั้นมากกว่าครับ ไม่ต้องห่วงครับผมซ้อมเยอะแน่นอนครับ ถ้าผมซ้อมไม่เยอะ ผมอยากฝากนะครับ ทั้งต่อยอเมริกาหรือต่อยที่ซูเปอร์เล็ก แล้วก็ไฟต์นี้ ผมยังมีแรง ต่อยได้อีก 5 ยกนะครับ แค่นั้นพอครับ
This question is more of a comment for รถถัง.